เมื่อวานนี้นะครับผมก็ได้เห็นข่าวข่าวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจจริงๆเลยนะครับนะข่าวนี้นะครับมันคือข่าวที่มีลุงคนหนึ่งนะครับใช้จมูกเนี่ยเขี่ยถั่วลิสงขึ้นไปบนยอดเขาจนกลายเป็นมนุษย์คนแรกที่สร้างประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับนะพอเห็นข่าวแล้วมันก็เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมันสุดยอดมากเลยนะเว้ยไอ้ลุงคนนี้นะมันคือใครกันแน่นะครับนะเรามาดูกันสักหน่อยละกันนะตาลุงคนนี้นะครับแกชื่อว่าบ๊อบซาเลมอายุ 53 ปีนะอาศัยอยู่ที่รัฐโคโลราโดประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองครับซึ่งล่าสุดเลยนะครับแกเพิ่งจะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการกลายเป็นมนุษย์คนแรกในศตวรรษที่ 21 นะครับนะที่ใช้จมูกเนี่ยเขี่ยถั่วลิสงขึ้นไปบนยอดเขาไพส์พีคนั่นเองครับนะโอ้โหเย็ดเข้แกว่างขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยโดยไอตาบ๊อบเนี่ยแกก็ใช้อุปกรณ์นะครับในการติดเข้าไปที่จมูกนะสำหรับให้ตัวเองเนี่ยใช้ในการเขี่ยถั่วขึ้นไปเพื่อจะได้สะดวกนะครับนะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันใช้จมูกเพียวๆหรือเปล่าถ้ามันใช้อย่างนั้นจริงๆนะคือจมูกพังตั้งแต่ 10 เมตรแรกแล้วนะครับนะโดยตาลุงบ๊อบเนี่ยแกเริ่มเขี่ยถั่วครั้งแรกในวันที่ 9 กรกฎาคม 2022 นี้เองนะครับนะและใช้เวลาทั้งหมด 7 วันนะครับจนเขี่ยถั่วเนี่ยขึ้นไปบนยอดเขาในวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับนะ 7 วันนี่คือสำหรับผมผมว่ามันไม่นานเลยนะครับการจะเอาถั่วขึ้นไปบนยอดเขานะครับหรือว่าเขาลูกนี้มันไม่ใหญ่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเรียกได้ว่าสิ่งที่ตาบ๊อบแกทำนะครับนะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คนรอบข้างเนี่ยได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเป็นวงกว้างเลยนะครับแล้วก็แห่ให้กำลังใจแกนั่นเองนะโดยหลังจากที่ตาบ๊อบแกเนี่ยทำลายสถิติแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์เรียบร้อยนะครับแกก็ให้สัมภาษณ์ไว้ว่านะอย่างแรกเลยคือผมอยากจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยคือถ้าไม่ว่างจริงอะทำไม่ได้นะเข้าใจไหมไม่มีเมืองไหนในโลกนี้นี่ที่เหมือนกับเมเนดิสปริงเลยนะครับนะผมน่ะตื่นเต้นอย่างมากที่ได้สร้างประวัติศาสตร์เอาไว้ที่นี่เพื่อเป็นการฉลองครบรอบเมืองที่ก่อตั้งขึ้นมาครบ150 ปีนั่นเองผมจึงเอาจมูกเนี่ยเข็นถั่วขึ้นไปบนยอดเขานั่นเองนะและผมขอบอกเลยว่าผมเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยลองแวะมาเที่ยวที่นี่ดูจริงๆเลยนะครับนะมาเสพประวัติศาสตร์ในเมืองแห่งนี้แล้วคุณเนี่ยจะไม่อยากออกไปไหนเลยล่ะจนคุณเนี่ยจะต้องเอาจมูกเนี่ยมาเขี่ยถั่วขึ้นภูเขานั่นเองครับก็เรียกได้ว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครไปทำลายสถิติแกหรือเปล่านะครับนะโดยการเอาจมูกเนี่ยไปเขี่ยถั่วลิสงขึ้นบนยอดเขานั่นเองนะบอกเลยว่าสถิตินี้นะครับถ้าใครไม่ว่างจริงก็อย่าไปหาทำนะครับนะคือมันต้องว่างจริงๆนะถึงจะทำอะไรแบบนี้ได้ก็ขอชื่นชมคุณลุงแล้วกันนะครับนะที่เรียกว่ามีความพยายามแล้วก็สามารถสร้างสิ่งแปลกประหลาดขึ้นมาบนโลกใบนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม jordyy mtfk ด้วยนะครับนะสวัสดีครับ